ตรงนู้นเป็นภูเขา จะพามาดู <laughs> ทุ่งดอกปอเทืองนะคะ ที่ผู้นำชุมชนเขาปลูกไว้นะ ตอนนี้เริ่มบานแล้วค่ะ อยู่ท้ายหมู่บ้าน สวยมาก เห็นมุมชัดๆ นี่ยาวไปถึงนู่นเลย สวยนะ ตรงนู้นน่ะเป็นหมู่บ้าน เนี่ยมีสองฝั่งเลย เด็กๆระวังรถนะคะ
พอหนูเอาไว้ดู
สวัสดีค่ะนาโน พาโนพาเพื่อนมาเที่ยวอะไรคะ กำลังงอนอยู่ค่ะ เขางอนพี่สาวเขาเมื่อกี้ ก็เลยอดถ่ายเลย นี่ค่ะ เดี๋ยวแม่แนนมันจะพามาดูสวยๆเลย อันนี้เป็นโครงการนะคะ ที่ผู้นำชุมชนเขา ปลูกไว้ นะคะ ก็จะได้แบบเป็นที่พักผ่อนสวยๆนะคะ แมลงเต็มเลยค่ะ แม่แนนถ่ายตอนเย็นนะคะ คนกำลังกลับบ้านจากที่นา สวยมากเลยค่ะ